สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ บทที่เจ็ดแล้วนะคะ เรื่องทศนิยม อี พี หกสิบห้า การอ่าน การเขียน ทศนิยม หนึ่งตำแหน่งค่ะ ครูผู้สอนคือครู Pawariza อ่อนขำ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูสร้างคลิปวิดีโอการสอนต่อไป Pawariza Channel ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ หนึ่ง นักเรียนสามารถอ่านและเขียนทศนิยม หนึ่งตำแหน่งได้ สอง นักเรียนมีความมุ่งมั่นพยายามทำงานที่ได้รับมอบหมายได้ค่ะ ก่อนจะเริ่มเรียนนั้นเราอยู่ในช่วงคณิตคิดสนุก คณิตคิดสนุกในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนเศษส่วนเป็นการทบทวนเศษส่วนนะคะ เพื่อแสดงส่วนที่ระบายสีค่ะ ลองนับดูนะคะว่าทั้งหมดมีกี่ส่วนและระบายสีกี่ส่วน แล้วก็ตอบอยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ มีอยู่สามข้อนักเรียนเขียนลงไปในกระดาษ แล้วก็ถ่ายรูปลงไปในห้องไลน์ที่คุณครู Pawariza อยู่ค่ะ ใครตอบถูกก็จะได้ดาวเป็นรางวัลนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการอ่าน การเขียน ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งค่ะ เกี่ยวกับทศนิยมนั้นจริงๆแล้วในชีวิตจริงของเราอะค่ะ เกี่ยวข้องกับทศนิยมนะคะ ก็คือนอกจากเราจะใช้จำนวนนับและเศษส่วนแล้ว เรายังจะมีพบทศนิยม อย่างเช่น ทศนิยมตามขวดน้ำใช่ไหมคะ ตามถุงขนม อย่างเช่นน้ำดื่มสะอาด ปริมาตรสุทธิ หนึ่งจุดห้า ลิตร หรือเรามีน้ำหนัก สิบเก้าจุดเก้า กิโลกรัม อย่างนี้เป็นต้นนะคะ มาอ่านตามคุณครูกันนะคะ หนึ่งจุดห้า สิบเก้าจุดเก้า สามร้อยยี่สิบสามจุดห้า สิบเอ็ดจุดสามห้า ยี่สิบแปดจุดห้าศูนย์ พวกนี้นะคะ จำนวนพวกนี้นะคะ เป็นทศนิยม ทศนิยมจะมีจุดนะคะ เป็นจุดทศนิยม ตัวเลขหน้าจุดทศนิยมเนี่ยแสดงเป็นจำนวนนับหรือศูนย์ ส่วนตัวเลขหลังจุดทศนิยมแสดงจำนวนที่น้อยกว่าหนึ่งค่ะ การอ่านทศนิยม ตัวเลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยมนะคะ อ่านเช่นเดียวกับจำนวนนับหรือศูนย์ ตัวเลขหลังจุดนี้ทศนิยมเนี่ยเราจะอ่านเรียงตัว เรามาสรุปกันอีกครั้งนะคะ จุดทศนิยมเป็นจำนวนชนิดหนึ่งที่ใช้แสดง ปริมาณต่างๆ มีจุดเป็นจุดทศนิยม โดยตัวเลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยม แสดงจำนวนนับหรือศูนย์ ตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยม แสดงจำนวนที่น้อยกว่าหนึ่ง การอ่านทศนิยมนั้นตัวเลขที่อยู่หน้าจุดทศนิยม อ่านเช่นเดียวกันกับจำนวนนับหรือศูนย์ ตัวเลขหลังจุดทศนิยมอ่านเรียงตัวค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนทศนิยมหนึ่งตำแหน่งกันค่ะ เรามาดูความหมายของทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ ตรงนี้เป็นจุดทศนิยมใช่ไหมคะ สีเขียวนี่คือจุดทศนิยมนะ ทางด้านหน้าจุดเนี่ยก็จะเป็นพวกจำนวนนับนะคะ จะเป็นหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันก็ไล่ไปตามที่เราเคยเรียนกันนะคะ แต่หลังจุดทศนิยมเนี่ยตำแหน่งแรกนะคะ วันนี้เราจะเรียนแค่ตำแหน่งแรกนะคะ ก็คือตำแหน่งที่หนึ่งเราจะเรียกว่าหลักส่วนสิบ หลักส่วนสิบก็คือ มันมีตัวส่วนข้างล่างนะคะ เป็นส่วนสิบ อย่างห้าส่วนสิบก็เท่ามีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า ค่ะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ จุดทศนิยมเนี่ยจะอยู่ระหว่างหลักหน่วย และก็หลักส่วนสิบค่ะ นี่นะคะ อย่าลืมนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งเราจะเรียกว่าหลักส่วนสิบนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งหลังจุดทศนิยมเราจะเรียกว่าหลักส่วนสิบค่ะ สาเหตุที่เรียกหลักส่วนสิบเห็นไหมคะ มันจะถูกหารด้วยสิบ เราเลยเรียกว่าหลักส่วนสิบ เรามาดูรูปที่หนึ่งนะคะ มีส่วนที่ระบายสีหนึ่งส่วนในสิบส่วน หรือถ้าทำเป็นเศษส่วนได้ก็คือเศษหนึ่งส่วนสิบ เศษหนึ่งส่วนสิบแสดงด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง ทำไมถึงได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นำหนึ่งตั้ง หารด้วยสิบ ก็จะได้ค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ค่ะ ศูนย์จุดหนึ่ง เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ถ้ามีระบายสีสองส่วนในสิบส่วนก็จะได้ว่าเป็นสองส่วนสิบ แสดงด้วย ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง ก็เขียนเป็นตัวหนังสือว่า ศูนย์จุดสอง ค่ะ เรามาดูภาพนี้กันนะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะ นักเรียนนับนะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่ส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีทั้งหมดสิบส่วน ระบายสีไปเจ็ดส่วน นะคะ เขียนเป็นตัวเลขได้ ศูนย์จุดเจ็ด ถ้าเป็นทศนิยมก็คือได้ ศูนย์จุดเจ็ด ถ้าเป็นเศษส่วนก็คือจะเป็น เจ็ดส่วนสิบ ใช่ไหมคะ ตัวหนังสือคือ ศูนย์จุดเจ็ด เห็นไหมคะว่าทศนิยมกับเศษส่วนมีความเกี่ยวข้องกันนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้มีทั้งหมดกี่ส่วนนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีทั้งหมดสิบส่วนระบายสีหกส่วนก็จะเป็นหกส่วนสิบ ถ้าทำเป็นทศนิยมนำหกตั้งหารด้วยสิบ นะคะ ก็จะได้ ศูนย์จุดหก เขียนตัวหนังสือได้ว่า ศูนย์จุดหก ค่ะ ไปเร็วเกินไปไหมคะ ค่อยๆทำความเข้าใจนะคะ ไปเร็วเกินไปไหมคะ ค่อยๆทำความเข้าใจนะคะ ต่อมาให้เขียนในรูปของทศนิยมบอกแล้วนะคะ วิธีการคือนะคะ นำห้าตั้งหารด้วยสิบ นะคะ ก็จะได้ ศูนย์จุดห้า หรือจะมีหลักการว่าถ้ามันเป็นแปดส่วนสิบ แสดงว่าต้องมีทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ สังเกตที่ส่วนสิบมีศูนย์กี่ตัว มีศูนย์หนึ่งตัว แสดงว่ามีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือ ศูนย์จุดแปด ค่ะ เรามาดูรูปนี้กันนะคะ มีส่วนที่ระบายสี สิบ ส่วน แล้วก็ใน สิบ ส่วนเลยก็จะได้เป็น สิบ ส่วนสิบ ซึ่ง สิบ ส่วนสิบ เนี่ย พอหารกันแล้ว สิบ หาร สิบ เท่ากับ หนึ่ง นะคะ หรือเราจะเขียนในรูปของทศนิยมได้ว่า หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ เขียนในรูปของตัวหนังสือว่า หนึ่งจุดศูนย์ ดังนั้นนะคะ ทั้งสองรูปนี้มีค่าเท่ากันไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ส่วนนะคะ หรือ สิบ ส่วนสิบ หรือ หนึ่งจุดศูนย์ หรือ หนึ่ง เนี่ย ก็มีค่าเท่ากัน ดังนั้นถ้าคุณครูถามว่า หนึ่ง หรือ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย มีค่าเท่ากันหรือไม่ ตอบได้ทันทีเลยค่ะว่าเท่ากันค่ะ เรามาดูส่วนที่ระบายสีกันนะคะ แต่รูปแบ่งออกเป็น สิบ ส่วน ระบายสีนะคะ ทั้งหมด สิบเอ็ด ส่วนจาก สิบ ส่วนย่อยที่แบ่งๆกันนะคะ สิบเอ็ด ส่วนสิบ เราจะได้ว่า ถ้าเป็นเศษเกินนะคะ ก็คือ สิบเอ็ด ส่วนสิบ ถ้าเป็นจำนวนคละก็ได้เท่ากับ หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสิบ ถ้าแสดงเป็นตัวทศนิยมนะคะ ก็จะได้ หนึ่งจุดหนึ่ง วิธีการหา หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คืออาจจะมาด้วยจากการที่นำ สิบเอ็ด ตั้งหารด้วย สิบ หรือจะใช้วิธีการว่าถ้าเป็นจำนวนเต็มหนึ่งเนี่ย แสดงว่าจะอยู่หน้าจุดก็คือเป็นจำนวนเต็มหนึ่ง ถ้าตรงนี้เป็น สิบ ตรงนี้จำนวนหน้าเศษส่วน เอ่อ หน้าทศนิยมก็จะเป็น สิบ ค่ะ ส่วน หนึ่งส่วนสิบ นั้นก็บอกแล้วนะคะ หนึ่งส่วนสิบ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ดังนั้น หนึ่งจุดหนึ่ง เขียนเป็นตัวหนังสือว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ พอมาดูรูปที่สองนั้น แบ่งแต่ละส่วนของสี่เหลี่ยมเป็น สิบ ส่วนย่อยนะคะ ระบายสีไป สิบหก ส่วน ก็จะได้ว่า สิบหก ส่วนสิบ หรือ หนึ่ง เศษหก ส่วนสิบ แสดงด้วย หนึ่งจุดหก นะคะ เป็นทศนิยมก็คือ หนึ่งจุดหก เขียนเป็นตัวหนังสือก็คือ หนึ่งจุดหก นั่นเอง ดังนั้นไม่งงนะคะ ก็คือทำไมถึงเป็นส่วนสิบ คือแต่ละส่วนของสี่เหลี่ยมแบ่งออกเป็น สิบ ส่วนค่ะ ส่วน สิบหก นั้นมาจากการระบายสีแรงเงาของสีเขียวเนี่ยทั้งหมด สิบหก ส่วน ถ้าทำเป็นเศษส่วนเกินนะคะ ก็ได้ สิบหก ส่วนสิบ ถ้าทำเป็นจำนวนคะก็ได้จำนวนเต็มหนึ่ง หก ส่วนสิบ ค่ะ อ่า เราลองมาช่วยคุณครูนับกันนะคะ แน่นอนว่าสี่เหลี่ยมน่าจะแบ่งออกเป็นกี่ส่วนคะ ลองนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถูกต้องค่ะ เป็น สิบ ส่วนนะคะ แต่ระบายสีทั้งหมดกี่ส่วนคะ สิบสอง ส่วน ก็จะได้ สิบสอง ส่วนสิบ หรือเท่าไหร่คะ หนึ่งจุดสอง นั่นเอง อ่ะ สิบสอง ตั้งหารด้วยสิบ ก็จะได้ หนึ่งจุดสอง นะคะ หรือ สิบสอง ส่วนสิบ มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสอง ค่ะ ตัวหนังสือก็คือ หนึ่งจุดสอง การระบายสีแสดงทศนิยมนะคะ เดี๋ยวจะมีในแบบฝึกหัด ฉะนั้นก็จะอธิบายไว้ก่อนนะคะ ถ้าแบบฝึกหัดแม่แบบนี้ยังไม่ระบายสีเนี่ย คำว่าสองคือต้องระบายสองวงเต็ม กับจุดแปดนี่คือระบายแปดส่วนในสิบส่วนค่ะ ส่วน สามจุดห้า นั้นระบายสามส่วนเต็ม กับจุดห้านี่หมายความว่าห้าส่วนจากสิบส่วนค่ะ เรามาดูนะคะถ้าคุณครูให้เศษส่วนมาเป็นแบบนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง ยี่สิบสี่ส่วนสิบ จำนวนค้าก็คือเอายี่สิบสี่ตั้งหารด้วยสิบก็ได้สอง เศษสี่ส่วนสิบ ทำเป็นทศนิยมก็คือนำจำนวนสองมานะคะ จำนวนเต็มสองมา แล้วใส่จุดแล้วก็เติมสี่ เห็นไหมคะ ลองสังเกตนะคะ ความเกี่ยวเนื่องกัน จำนวนเต็มก็มาอยู่หน้าจุดค่ะ ส่วนสี่ส่วนสิบนั้นก็จะเป็นทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งค่ะ ก็คือ สองจุดสี่เราอ่านได้ว่า สองจุดสี่ ข้อต่อไปช่วยคุณครูทำด้วยนะคะ สองร้อยสามส่วนสิบ นะคะ ถ้าทำเป็นจำนวนค้าก็คือนำสองร้อยสามตั้งหารด้วยสิบ ก็จะได้ว่าอะไรคะ ยี่สิบ สามส่วนสิบ ถ้าทำเป็นทศนิยมนะคะ เอา ยี่สิบ มาเขียนเลย แล้วก็ใส่จุด แล้วก็เติมอะไรคะ สามค่ะ เก่งมากนะคะ เห็นไหมคะว่าถ้าเป็นสามส่วนสิบ ทศนิยมจะมีตำแหน่งเดียว เห็นไหมคะ อ่านว่า ยี่สิบจุดสาม ค่ะ ข้อที่สามได้ไหมคะ สี่ร้อยแปดสิบเก้าส่วนสิบ ทำเป็นจำนวนคละโดยการนำ สี่ร้อยแปดสิบเก้า ตั้งหารสิบ ก็จะได้ว่า สี่สิบแปด เก้าส่วนสิบ ทำเป็นทศนิยมคือนำจำนวนนับข้างหน้านะคะ มาเขียนหน้าจุด แล้วก็เป็นจุดเก้า เพราะว่าเป็น เก้าส่วนสิบ นั่นเอง เก้าส่วนสิบ มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้า ดังนั้นอ่านว่า สี่สิบแปดจุดเก้า ค่ะ ต่อมานะคะ หนึ่งพันสิบแปด หารสิบ ก็จะได้ หนึ่งร้อยเอ็ด แปดส่วนสิบ นะคะ เอา หนึ่งพันสิบแปด ตั้งหารด้วยสิบ นะคะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยเอ็ด แปดส่วนสิบ ทำเป็นทศนิยมก็จะได้ หนึ่งร้อยเอ็ดจุดแปด นะคะ ตัวหนังสือก็คือ หนึ่งร้อยเอ็ดจุดแปด แบบนี้นะคะ ลองดูความช่วงเชื่อมโยงนะคะ ลองดูนะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม ค่ะ อาจจะดูเหมือนเยอะนะคะ ไม่เยอะเลย มาดูตัวอย่างในหน้า ยี่สิบ กันนะคะ ให้เติมตัวเลขลงไปในช่องสี่เหลี่ยม ความเกี่ยวเนื่องกันนะคะ จะเป็นการทบทวนเศษส่วนในตัวนะคะ เราไม่รู้ว่าตรงนี้จะเติมอะไรใช่ไหมคะ แต่เรามาดูตัวเลขคำใบ้อยู่คือก็คือโจทย์ ห้าคูณอะไรถึงจะได้สิบคะ ห้าคูณสองถึงจะได้สิบ ดังนั้นก็ต้องเป็นสามคูณสองจะได้หก ใช่ไหมคะ อ่า ต่อมาสิบคูณอะไรถึงจะได้หนึ่งร้อยคะ ถูกต้องค่ะ สิบคูณสิบ ฉะนั้นข้างบนก็ต้องเป็นหกคูณสิบก็ได้หกสิบ ต่อมานะคะ หนึ่งร้อยคูณอะไรถึงจะได้ หนึ่งพัน คูณสิบเก่งมากค่ะ ก็จะได้ว่า ถ้าหนึ่งร้อยคูณสิบเท่ากับ หนึ่งพัน ถ้าตัวล่างคูณสิบตัวบนก็ต้องคูณสิบก็เท่ากับหกร้อยค่ะ ถูกต้องค่ะ ในข้อที่สองนะคะ ลองข้อที่สองอีกทีนึง แต่ข้อที่สองเป็นการลดลง ห้าสิบ หารอะไรถึงจะได้สิบคะ ถูกต้องค่ะ หารห้า ดังนั้นถ้าข้างล่างหารห้า ข้างบนก็ต้องหารห้าด้วย ก็จะได้สองส่วนสิบ เหมือนเดิมค่ะ สิบคูณอะไรจึงได้หนึ่งร้อย ก็คือคูณสิบ ข้างบนจึงเป็นยี่สิบ เพราะคูณสิบเหมือนกัน และหนึ่งร้อยคูณอะไรจะได้ หนึ่งพัน คะ ก็คือคูณสิบ ถ้าข้างล่างคูณสิบ ข้างบนก็ต้องคูณสิบ เป็นสองร้อยส่วน หนึ่งพัน ถูกต้องค่ะ ตัวอย่างในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นการเขียนทศนิยมแสดงส่วนที่ระบายสี มีทั้งหมดกี่ส่วนคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีสิบส่วนระบายสี ห้าส่วนก็เป็นห้าส่วนสิบ ห้าส่วนสิบ เขียนเป็นทศนิยมได้ ศูนย์จุดห้า ตัวหนังสือคือ ศูนย์จุดห้า ค่ะ เรามาดูตัวอย่างในหน้าที่ ยี่สิบสอง กันนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบสอง นั้นให้เขียนตัวเลขและตัวหนังสือเหมือนเดิม เหมือนเดิมนะคะ ระบาย สาม ส่วนเต็มกับอีกหนึ่งส่วนใน สิบ ส่วน ถ้าเขียนเป็น เอ่อ เศษส่วนจะได้ สาม เศษ หนึ่งส่วนสิบ ถ้าเป็นทศนิยมก็จะเป็น สามจุดหนึ่ง ตัวหนังสือก็จะเป็น สามจุดหนึ่ง แบบนี้นะคะ ตัวอย่างหน้า ยี่สิบสาม ให้เขียนในรูปของทศนิยมนะคะ ถ้า ถ้าเป็นตัวหนังสือนะคะ เขากำหนดทศนิยมมาให้ แล้วก็เขียนเป็นรูปในตัวหนังสือก็จะได้ สองจุดเก้า นะคะ ดูจากรูปก็ได้ว่า สองจุดเก้า นะคะ จุดเก้าคือ เก้า ใน สิบ ส่วนนั่นเองนะคะ ต่อมาเขียนในรูปทศนิยม สามสิบหก ส่วนสิบ ก็คือเอา สามสิบหก ตั้งหารด้วย สิบ ก็จะได้ สามจุดหก สังเกตดูนะคะ ว่า ถ้าเป็นส่วน สิบ จะมีทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งค่ะ สรุปบทเรียนในวันนี้นะคะ ในวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่ง ซึ่งทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องใหม่ที่นักเรียนอาจจะรู้สึกว่ามีความยากอยู่ แต่ถ้าค่อยๆนะคะ ศึกษาตามคลิปวิดีโอ และก็ทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดจะดูเยอะหน่อย แต่ว่าพอไปทำจริงๆแล้วเป็นการเติมคำตอบเฉยๆนะคะ ไม่เยอะเลยนะคะ ก็ขอนักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัด ถ้ามีคำถามใดๆ สามารถสอบถามคุณครูประจำกลุ่มได้ สี่ทับหนึ่ง ถามกับคุณครู Pawariza สี่ทับสอง และ สี่ทับสาม ถามกับคุณครูธัญนันท์ เราพบกันใหม่ใน อี พี หน้า บ๊ายบายค่ะ